สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้จะมานำเสนอในตอนการคัดเลือกเพศมะละกอนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่ามะละกอเราเนี่ยทำไมต้องคัดเพศนะครับ ซึ่ง จะทำให้มะละกอดก หรือว่ามะละกอคุณภาพดีนะครับมะละกอเนี่ย ก็ยังมีเพศแค่เราคัดเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกเก็บ ประเภทไหนของมะละกอไว้นะครับ เพื่อให้เราได้ผลผลิตดกแบบนี้นะครับ เพราะว่าสวนหนึ่งมะละกอเนี่ยที่เราเพาะมาจากเมล็ดนะครับ มันอาจจะไม่ได้ดกแบบนี้ 100% เพราะ100ต้นอาจจะได้แบบนี้สัก10ต้นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ว่าการคัดเพศมะละกอจะมีขั้นตอนการคัดอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมมาในสวนเลยนะครับ ว่าจะมีการคัดเลือกยังไงนะครับ ครับ ในการคัดเลือกเพศมะละกอนะครับ เราจะสามารถคัดเลือกตั้งแต่มะละกอมีอายุ3เดือนขึ้นไปนะครับ ซึ่งเมื่อมะละกอ3เดือนขึ้นไปเนี่ย เราจะสามารถสังเกตเพศมะละกอ หรือว่าเกสรของดอกมะละกอได้นะครับ อย่าง ประเภทแรกที่ผมจะพามาดูนะครับ ต้นนี้ เรียกว่าเกสรตัวผู้นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเกสรตัวผู้เนี่ย มันจะไม่ติดลูกนะครับ ไม่ติดลูกหมายถึงว่าเกสรเขาเนี่ย มันจะมีแค่เกสร ตัวผู้อย่างเดียวนะครับ มันจะไม่มีตัวของรังไข่ที่มันเป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้ไม่ให้ผลผลิต ซึ่ง ในสวนเรา ก็ต้องตัดทิ้งนะครับ อย่างนี้เรียกว่า เสียเวลาเปล่าในการปลูกนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ติดลูกนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูประเภทที่2กันต่อนะครับ ว่า ประเภทที่2ที่ให้ผลผลิตเนี่ยจะเป็นประเภทไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมต่อครับ เรามาดูประเภทที่2นะครับ ประเภทที่2เนี่ยเราเรียกว่า มะละกอตัวเมีย มะละกอตัวเมียเนี่ยมีการคัดเลือกยังไง หรือว่าการคัดเพศยังไง มะละกอตัวเมียเนี่ย ผลผลิตเขาจะไม่ค่อยดกนะครับ เหมือนที่ผม ยืนอยู่ด้วยเนี่ยคือมะละกอเรดเลดี้ตัวเนี้ยให้ผลผลิตไม่ดก เพราะว่าเขาจะมีแค่ก้านละ1ลูก ตัวนี้คือมะละกอตัวเมีย เกสรเขาเป็นยังไงนะครับ เกสรเขาเนี่ย จะมีแค่เกสรเดี่ยวออกมานะครับ แล้วเวลาเขาติดแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเหลือแค่ ลูกเดียวนะครับ ที่จะติดอยู่ที่เกสรเขา อย่างนี้คือเกสรตัวเมียนะครับ อันนี้ ก็สรุปได้ว่ามะละกอตัวนี้เป็นต้นตัวเมีย ถามว่าตัวนี้ เป็นต้นตัวเมียให้ผลผลิตดีไหม ให้ผลผลิตครับ แต่ ให้ผลผลิตไม่ถึงกับดก แต่ก็ยังดีกว่าต้นตัวผู้นะครับ ที่ไม่ให้ผลผลิตเลย อันนี้ ก็จะเป็นมะละกอประเภทที่2นะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูมะละกอประเภทที่3ว่ามะละกอประเภทที่3เนี่ยเป็นประเภทที่ดกและให้ผลผลิตดีเนี่ย ดูกันยังไงนะครับ ลองมาติดตามชมต่อในการที่เราจะปลูกมะละกอนะครับ เริ่มต้นเราก็ต้องมีการเพาะ มะละกอนะครับ จากเม็ดก่อนนะครับ ซึ่งในการเพาะมะละกอนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย เวลาเราจะปลูกมะละกอนะครับ การเพาะ1ถุง ผมอยากให้ใส่เมล็ดลงไปนะครับ3เมล็ดถึง4เมล็ดนะครับ เพราะว่าเวลาเรานำมาปลูกแล้วเนี่ย เรานำมาปลูก เราก็ยังไม่รู้นะครับ ว่ามะละกอเราเนี่ยมันเป็นเพศไหนนะครับ ว่ามันให้ผลผลิตดีไหมมันเป็นมะละกอตัวผู้มะละกอกระเทยหรือมะละกอตัวเมีย ซึ่งที่เราปลูกไว้3ต้นเนี่ยเพื่อในการที่เราจะเอาไว้คัดเพศนะครับ บางครั้ง การคัดเพศของเราเมื่อเจอตัวเมีย2ต้นนะครับ หรือว่ากระเทยต้นหนึ่งตัวเมียต้นหนึ่งเราก็เสียดายนะครับ ก็สามารถตอนนะครับขยายพันธุ์ออกไปได้นะครับ ซึ่งต้นนี้นะครับในการคัดเพศนะครับตามมาดูนะครับว่า ต้นนี้ นะครับ จะเป็นมะละกอที่เป็นมะละกอกระเทยทั้ง2ต้นนะครับ เอาว่าอันนี้ก็เป็นมะละกอกระเทยเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ผมปลูกไว้3ต้นนะครับ เมื่อเป็นกระเทยทั้ง2ต้นเนี่ยผมก็ยังเสียดาย ผมก็ต้องเอาต้นใดต้นหนึ่งไว้ จะตัดก็เสียดายนะครับ ก็เลย อาจจะใช้วิธีการตอนนะครับ เอาไปขยายพันธุ์เอาไปปลูกที่อื่น เพราะว่าเราเห็นแล้ว เนี่ยได้ผลผลิตแน่นอน เพราะว่าเป็นมะละกอกระเทยนะครับ ให้ผลผลิตนะส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นเล็ก อันนี้จะเป็นต้นเล็ก ก็เป็นมะละกอกระเทยเหมือนกัน ซึ่ง เห็นได้ว่า หลุมนี้นะครับ ที่ปลูกไว้3ต้นเนี่ย ก็จะเป็นมะละกอกระเทยทั้งหมดนะครับ ก็สามารถขยายพันธุ์โดยการตอน เอาไปปลูกที่อื่นได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าการตอนเป็นยังไงครับ ติดตามในวิดีโอในช่องของผมนะครับ มีวิธีการขยายพันธุ์มะละกอแบบตอนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่ามะละกอกระเทยนะครับ ที่ติดลูกแล้วให้ผลผลิตดกๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตามผมมาเลยครับ ครับ ต้นนี้ก็จะเป็นมะละกอกระเทยนะครับ ที่เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ให้ผลผลิตนะครับ1ขั้วจะเห็นได้ว่าในมือผม1ขั้ว2ผลนะครับ1ขั้ว2ผล แล้วผลผลิตที่เขาได้นะครับ จะเห็นว่ามะละกอเนี่ยเต็มคอ อันนี้ก็จะเป็นตัวผลมะละกอที่ติดนะครับ ก็1ก้านเนี่ยได้2ลูกนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดมันขึ้นดกตลอดทั้งคอเนี่ย แล้วมีแบบนี้ทั้งสวนนะครับ นี่คือมะละกอที่ให้ผลผลิตสูงนะครับ ท่านสามารถปลูกไว้กินเอง หรือว่าปลูกเพื่อการค้า เป็นมะละกอที่ให้ผลผลิตดีมากนะครับ นี่คือมะละกอที่เป็นมะละกอกระเทยนะครับ ครับคราวนี้เราก็มาดู ทางด้านทฤษฎีกันบ้างนะครับว่า จากที่ต้นที่เราพาไปดูมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามาแยกกันแบบจริงจังนะครับ ตามทฤษฎีเนี่ยเขาบอกว่าดอกเนี่ยมันแบ่งออกเป็น3ประเภทใช่ไหมครับ ก็จะมีประเภทที่1นะครับที่ผมพาไปดูตัวผู้นะครับ ประเภทที่2ก็คือดอกตัวเมีย ประเภทที่3ก็คือดอกสมบูรณ์เพศนะครับหรือที่เราเรียกว่าดอกกระเทยนะครับเรามาดูชนิดแรกก่อนนะครับที่เขาเรียกว่าดอกตัวผู้ ดอกตัวผู้เนี่ยจะสังเกตว่าเขามีแต่เกสรตัวผู้นะครับ อันนี้ผมจะฉีกให้ดูนะครับ ว่าเกสรตัวผู้เนี่ย มันไม่มีรังไข่นะครับ พอไม่มีรังไข่ ก็จะสังเกต จะเห็นได้ว่ามันไม่สามารถติดลูกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกสรตัวผู้ซึ่ง ลักษณะการดูนะครับเกสรตัวผู้เนี่ย จะยาวกว่าพวกเกสรตัวเมียกับตัวที่เป็นมะละกอกระเทยนะครับเขาจะมีก้านที่ยาวกว่าถ้าเจอแบบนี้ในสวนเราตัดทิ้งอย่างเดียวครับ อันนี้ไม่สามารถให้ผลผลิตได้นะครับ อันนี้มาดูประเภทที่2นะครับประเภทที่2คือมะละกอตัวเมียที่เขาเรียกกันมะละกอตัวเมีย มันติดลูกไหมติดนะครับแต่มันจะไม่ดกสังเกตว่า ในดอกเขาเนี่ยเขาจะมีเกสรอยู่ นะครับเกสรและ ตัวรังไข่อยู่ในตัวเดียวกันแต่ว่าไม่เห็นว่า ด้านข้างเนี่ยเขาไม่มีเกสรตัวผู้ประกบข้างนะครับไอ้ตัวนี้ก็คือสามารถติดลูกในตัวเองได้นะครับซึ่งถ้าเราเปิดรังไข่มานะครับเราจะเห็นว่าตัวเนี้ย มีเป็นเหมือนลูกมะละกออยู่นะครับ ซึ่งแบบนี้เขาก็จะติดลูกแค่ตัวเดียวนะครับคือให้ผลผลิตเฉพาะ ลูกของเขาลูกเดียวนะครับตัวนี้ ถามว่าดกไหมก็ยังดีกว่าตัวมะละกอกระเทยนะครับที่ไม่ติดลูกตัวนี้เป็นตัวเมียให้ผลผลิตเหมือนกันนะครับแต่ไม่ดกนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูว่า มะละกอกระเทยหรือมะละกอดอกสมบูรณ์เพศเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ดอกสมบูรณ์เพศเนี่ยจะเห็นได้ว่าอันนี้ผมเด็ดมาจากดอกสมบูรณ์เพศนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ตัวที่มันเป็นเกสรตัวเมียมันตกไปแล้วจะเห็นว่าเขาจะมีเกสรตัวผู้เนี่ยประกบด้านข้างนะครับประกบด้านข้างแบบนี้ อันนี้คือเกสรตัวผู้นะครับ แล้วบางทีตัวนี้มันอาจจะเป็นตัวเมียไปด้วย ที่มันจะสามารถ ติด นะครับให้ผลผลิตได้ที่ผมบอกว่าทำไมมันถึงดกคือมันจะให้ผลผลิตมากกว่า1ลูกนะครับใน1ก้านนะครับบางทีอาจได้ถึง3ลูกนะครับ เพราะว่าเขามีตัวเกสรตัวผู้เนี่ยประกบด้านข้างเขาจะผสมกันเองรอบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาฉีกกันดูนะครับว่าในรังไข่ของ เจ้าดอกสมบูรณ์เพศเนี่ย แล้วเขามีดอกตัวผู้ประกบเนี่ยมีลูกมะละกอเหมือนกันไหม อันนี้ก็คือที่ผมฉีกนะครับ อันนี้คือด้านในของมะละกอกระเทยนะครับ มะละกอกระเทย มีลูกมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ผลผลิต สูง เพราะว่า ในหนึ่งช่อเนี่ยเขามี อันนี้ผมจะแกะช่อที่2นะครับ อันนี้1ลูกนะครับ1ผลนะครับ อันนี้ผลที่2เนี่ย นะครับ ก็เป็น มะละกอสมบูรณ์เพศนะครับ อันนี้เป็นผลที่2นะครับ ถือว่าก้านนี้ มี2ลูกแล้วติด2ลูกนะครับ อันนี้ถือว่า มะละกอเป็นที่ต้องการของสวนนะครับ คือมะละกอสมบูรณ์เพศนะครับ ที่ให้ผลผลิตสูงนะครับ อันนี้เป็นช่อของมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ครับจากที่เราดูทฤษฎีกันมาพอสมควรแล้วอธิบายไปแล้วนะครับ ในการคัดเลือกนะครับ คราวนี้ ผมก็หวังว่าเมื่อท่านที่ดูรายการของผมแล้วเนี่ย จะสามารถกลับไปคัดแยกมะละกอที่ท่านปลูกนะครับ ว่ามะละกอที่ท่านปลูกเนี่ยเป็นประเภทไหนนะครับกระเทย ผู้ชายผู้หญิง ก็ สามารถดูได้จากวิดีโอที่ผมอธิบายไปนะครับ ซึ่งวิดีโอตรงนี้ผมทำขึ้นมาก็คือเพื่อให้เป็นประโยชน์กับ เกษตรกรมือใหม่ หรือว่าใครที่อยากจะทำตัวมะละกอ ที่จะปลูกเป็นในด้านทางเศรษฐกิจ หรือจะปลูกไว้ทานเองในครอบครัวนะครับ ก็จะสามารถนำวิดีโอนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ผมก็หวังว่าหลังจากที่ทุกท่านเนี่ยดูวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ กดติดตามรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ ที่ผมอัพให้ดูเพื่อเป็นประโยชน์กับเกษตรกรนะครับ ในการที่จะติดตามนะครับ ก็สามารถกด Subscribe ด้านล่างนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจรายการนะครับ เพราะว่ารายการนี้เราอยากจะสอนให้เกษตรกร หรือว่าคนที่อยากจะทำเกษตรเนี่ยนะครับ พึ่งพาตนเองก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปหาซื้อหรือว่า จะต้องลงทุนนะครับ เพราะว่าถ้าเราลงทุนไปมาก เราได้ ผลผลิตออกมาน้อย มันก็จะไม่ มันก็จะไม่พอกับที่เราลงทุนไป ซึ่งมันก็จะทำให้เราสูญเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปนะครับ ผมก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยพึ่งพาตนเองก่อนนะครับ จึงเป็นที่มาของการก่อเกิดรายการนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมรายการนะครับ แล้ว พบกันใหม่ในรายการ เกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ ในตอนต่อไป สวัสดีครับ